คลิปแรกกับแพลตฟอร์มที่2นะครับ คุ้มเจ้าพระยาจะพูดถึงแต่เฉพาะพระเครื่องของหลวงปู่ศุข ในแพลตฟอร์มที่2ก็คือ YouTube นี้เราก็จะพูดถึงเรื่องของ วัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเหมือนเดิมนั่นแหละครับเพียงแต่ว่าการพูดนั้นจะเจาะลึกเรื่องรายละเอียดได้ดีกว่าในแพลตฟอร์มแรก ซึ่งจะเป็นลักษณะของการทำคลิปสั้นที่เป็นคลิป 90 วิก็สามารถไปศึกษา หาชมกันได้นะครับ ใน การทำคลิปที่ลงใน YouTube นั้นเราก็จะพูดถึงในแนวทางของการศึกษาพระเครื่องหลวงปู่ศุขควรจะศึกษาในลักษณะแบบไหนได้บ้าง แต่ในคลิปนี้ที่เป็นคลิปแรกขออนุญาตพูดถึงเกี่ยวกับ ความน่าสนใจของวัตถุมงคลหรือพระเครื่องของหลวงปู่ศุขก่อน ต้องบอกว่าพระเครื่องของหลวงปู่ศุขนั้นที่ได้รับความนิยมมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันก็เกี่ยวกับในเรื่องของพุทธคุณ ซึ่งผมขออนุญาตที่จะไม่กล่าวถึงอีก แต่ที่เราจะพูดถึงก็คือว่าวัตถุมงคลของท่านนั้นที่ได้รับการยกย่อง ในเรื่องของ ความนิยมที่เป็นกระแสหรือติดอันดับติดชาร์ต ในส่วนของการจัดอันดับก็จะมีอย่างเช่นเหรียญ2466 ที่ติด เบญจภาคีพระเกจิ ปกมะขามก็ติดเบญจภาคีพระนาคปก หรือในพระพิมพ์อื่นๆที่ไม่ได้ติดในกลุ่มเบญจภาคีก็จริงแต่ก็จะได้รับการยกย่องยอมรับกัน ในภาพกว้างก็อย่างเช่น เหรียญหล่อที่ได้รับความนิยมสูงมากในพิมพ์ประภามณฑลข้างรัศมี เหรียญหลวงพ่อทชินราชที่เป็นเหรียญ ทรงรูปไข่ อันนี้ก็ได้รับความนิยมและก็ติดอันดับการจัดอันดับของเหรียญพระพุทธชินราชที่ได้รับความนิยมกันอยู่ หรือจะเป็นเหรียญหลวงพ่อธรรมจักรก็มีมูลค่าทางการตลาดที่สูง พระที่เป็นเนื้อผงคุกลักอย่างเช่นห้าเหลี่ยมกลมหลวงชุมพร ก็เป็นที่ต้องการของตลาดแต่ก็พบเห็นค่อนข้างน้อยมากเพราะฉะนั้นวัตถุมงคลของหลวงปู่ศุขนั้นต้องบอกว่าได้รับความนิยมที่ค่อนข้างสูงและมีความหลากหลาย ในวัตถุมงคลของท่านนั้นไม่ได้มีแต่เพียงเรื่องของ พระเครื่องเท่านั้นก็ยังมีในเรื่องของเครื่องรางอย่างเช่นพวกตะกรุด หรือจะเป็นในเรื่องของประคำอะไรประมาณนี้ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันครับ ในกรณีของการศึกษาพระเครื่องของหลวงปู่ศุขเราก็จะพูดถึงเกี่ยวกับวัตถุมงคลของท่านทั้งหมดแต่ก็จะค่อยๆทยอยลงและก็จะนำเสนอในภาพกว้างก่อนนะครับแล้วก็จะค่อยๆเจาะลึกกัน ในคลิปนี้เราก็ขอเกริ่น ในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับพระเครื่องหลวงปู่ศุขเท่านี้ก่อนครับแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ แล้วก็อย่าลืมพบกันในคลิปหน้านะครับ